ดีค่ะ วันนี้ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะ หมักกระเทียมพริกไทยหมูสับค่ะ วันนี้จะต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะ อันนี้คือหมูสับที่เราจะมาหมักใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ปลาหมึกนี้ไม่เอาตัวใหญ่ค่ะ เอาตัวเล็กๆ เวลายัดไส้ให้มันได้เป็นคำๆค่ะ พริกไทยนี่ถ้าเราตำแล้วมันกระเด็น เราก็บี้เอาอย่างนี้ค่ะ จะเอาละเอียดแค่ไหนก็ได้ เนี่ย ไม่ต้องไปตำโขลกให้มันกระเด็น เนี่ย เห็นไหม ละเอียดแล้ว ใช้บี้เอาอย่างนี้สบาย ข้าวคั่วก็เหมือนกัน เวลาเราตำ ถ้าใช้ครกหินเนี่ย จะบี้เอาแบบนี้ง่าย ข้าวคั่วข้าวเบียร์เฮ็ดแบบนี้คือกันเบิดเลยค่ะ บี้เอาแบบนี้ละเอียดเลย ตำเฉพาะรากผักชีกับกระเทียมนี่แหละที่จะตำ ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่หอมหอม หมักใส่หมูสับให้มันหอมๆ เวลาแกงจืดแล้วยัดไส้แล้วมันจะหอม ยัดไส้แตงกวา ยัดไส้มะระ ยัดไส้ปลาหมึก ก็สูตรเดียวกันนี่แหละค่ะ ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เอาไปหมักหมู มันจะได้หอม แหลกมั่งไม่แหลกมั่งก็ได้ หมักเสร็จแล้วเราก็ไปยัดไส้ ไม่ใช่เป็นคนมักง่ายนะคะ ไม่ใช่เป็นคนมักง่าย แต่เสียดาย เสียดายกระเทียมพริกไทยที่เราตำ ก็จะหมักในนี้เลย เพราะว่าเวลาไปล้างครกแล้วเสียดาย กระเทียมมันอยู่ในนี้ เวลาเราตำ หมักไว้เยอะๆ อย่างนี้ ถ้าแกงไม่หมด ยัดไส้ไม่หมด เราก็ไปเก็บไว้แกงจืดได้ มันจะหอม ถ้าใส่เต็มเวลาไปต้มแล้วมันจะหลุดออก แล้วเราก็เอาหัวปลาหมึกเนี่ยยัด เนี่ยหัวปลาหมึกนี่ยัดเข้าอย่างนี้ แต่เวลาแกงยังไงมันก็หลุดอยู่แล้วล่ะค่ะ เวลาหม้อมันเดือดมันก็จะหลุดอยู่แล้วล่ะ เนี่ย ปลาหมึกยัดไส้ เนี่ยค่ะ ยัดแบบนี้ ปลาหมึกยัดไส้ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ อันนี้ปลาหมึกยัดไส้ยัดแล้วก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ต้มจืดใส่ผักชีต้นหอมค่ะ ปลาหมึกน้ำมันออก ใส่น้ำเยอะไม่ได้เพราะว่าน้ำปลาหมึกมันจะออก พอมันหดแล้วมันก็เหลือตัวนิดเดียวอะปลาหมึก บางทีก็ยัดไส้แล้วก็เอาไปทอด ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ปลาหมึกยัดไส้แล้วเอาไปทอด หอมกระเทียมพริกไทย ทอดมันชอบแตกเนี่ย นี่ขนาดเอามาแกงจืดมันก็ยัง หลุด ปลาหมึกนี่มันปลาหมึกกับหมูนี่มันสุกง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องต้มนานค่ะ หมูก็แป๊บเดียวปลาหมึกก็แป๊บเดียว นกพิราบนี่ก็จริงๆ เยอะมากเลยนกพิราบ ต้มจืดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใส่ซีอิ๊วเพราะว่าซีอิ๊วมันน้ำมันจะออกดำๆ มันไม่เหมือนต้มซีอิ๊วสมัยก่อนในน้ำจะใสใสเขาจะมีสูตรหนึ่งสูตรสอง เดี๋ยวนี้สูตรหนึ่งสูตรสองก็น้ำดำเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะปลาหมึกยัดไส้ต้มจืด ต้มนานไม่ได้ต้มนานแล้วปลาหมึกมัน ยิ่งเหี่ยวยิ่งจะแข็ง ใส่ผักชีต้นหอม ใส่พริกไทยลงไปก็ได้ละค่ะต้มจืด ทั้งหมักทั้งใส่เป็นไปน้ำแกง ต้มจืดใส่พริกไทยเยอะๆมันจะได้อร่อยบางคนเขาก็ไม่ชอบหรอกพริกไทยมันฉุน เนี่ยค่ะ ปลาหมึกยัดไส้ต้มจืด หรือว่าต้มจืดปลาหมึกยัดไส้เสร็จแล้วค่ะแค่นี้แหละ ปลาหมึกมันตัวใหญ่ จริงๆเขาต้องใช้ปลาหมึกตัวเล็กๆอันนี้มันนี่เราก็คิดว่าตัวเล็กแล้วนะแต่พอมาแกงทำไมมันตัวใหญ่ใหญ่ เสร็จแล้วค่ะต้มจืดปลาหมึกยัดไส้ อร่อยอร่อยค่ะหอมพริกไทยกระเทียมพริกไทยค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ